ก็คือมีผ้าพันคอมีถุงมือแล้วก็มีไม้กวาดใช่ไหม ดู gameplay ก่อนเลยละกันในเมื่อเล่นเนื้อเรื่องเสร็จแล้ว ถือกำเนิด เดี๋ยวไม่อันนี้มันต้องประกอบตุ๊กตาหิมะแต่เราต้องมีชิ้นส่วนก่อน การฝึกพิเศษเนี่ยล่ะ ลองดูหน่อยก็ได้นะ ฝึกฝนความเร็วอ่ะฮะ คะแนน30,000เนาะคงไม่ยากหรอกมั้ง อ่ะ มา เมื่อเปิดใช้งานกลไกเพื่อเริ่มการฝึกฝนอย่างรวดเร็วซึ่งหลังจากการฝึกฝนพิเศษเริ่มขึ้นแล้วจะต้องทำตามคำแนะนำที่อยู่ในเส้นทางเพื่อก้าวไปยังหนทางข้างหน้าอ่ะฮะ ในระหว่างเส้นทางบางครั้งจะมีพรปรากฏออกมาพรสายลมจะทำให้การกระโดดของตัวละครสูงขึ้นส่วนพรสุดแข็งแกร่งนั้นจะมอบความสามารถในการทำลายเสาน้ำแข็ง คะแนนการฝึกพิเศษนั้นจะขึ้นอยู่กับเวลาที่ใช้ในการฝึกพิเศษรวมถึงตาสัญลักษณ์ผจญภัยและตาผู้พิชิตด้วยนะ ตาสัญลักษณ์ผจญภัยบางอันจะถูกซ่อนอยู่ในจุดใดจุดหนึ่งของเส้นทาง ส่วนตาผู้พิชิตจะปรากฏออกมาในบางช่วงเวลาเท่านั้น โอเค ใช้เป็นติมา
走るより飛ぶ方が早いよ。
เดี๋ยวทำไมผม <laughs> เดี๋ยว ผมเล่นมินิเกมอะไรสักอย่างเลยฮะ เฮ้ยแต่ว่าอันนี้มันต้องทำลายไงอ่ะ อ๋อยิงเหรอยิงงี้ก็ได้เหรอ
お
เอาวิ่งไปชนก็แตกด้วยว่ะ อุ้ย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 นี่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 ซ่อนมันซ่อนมันซ่อน
走るより飛ぶ方が早いよ。
เฮ้ยนี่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 มันซ่อนมันซ่อนมันซ่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ถอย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 มันอ่าฮะ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทันไหมเนี่ย เร็วดีลงเออนั่นแหละ แจ๋ว เอ้ยหาย เก็บได้พอดี ไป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  ไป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  กระโดดกระโดด แล้วผมมาวิ่งเล่นอะไรรอบภูเขาดราก้อนสปายเนี่ย ลงสิเอ้ยลงวันนี้ก็ลงเยอะไป เอ้ย โอ้ยอย่างน้อยก็ได้4ทอง โอ้ นี่เหรอ ไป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  let's go โอ้ โอ้ เออ เออเออ นี่ปะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ทางไหนทางนี้ เฮ้ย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 นี่ผมพลาดเหรียญแบบนี้ไปได้ยังไงกัน โอเค ไปไป let's go เฮ้ย เก็บดิเฮ้ยเอาเก็บแล้วเหรอ
ほっ。
เก็บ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 ให้หมดเลย
ほっ。
แล้วก็ไปไหนต่อไปนู่น
走るより飛ぶ方が早いよ。
เฮ้ยเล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 ย ขึ้นดิขึ้นดิขึ้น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 
ほっ。
วิ่ง วิ่งมันตีวิ่งวิ่งเข้าโอเค เล็งให้ตรงกลางเหรียญ เอ้าเฮ้ยเลย 30,000 แจ๋ว อู้ นี่มัน วิ่งอีกแล้ว เฮ้ย
よいしょ。
โอเคถึงอยู่ถึงอยู่
走るより飛ぶ方が早いよ。
เฮ้ย ไอ้เอาใหม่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 ไม่ยอมไม่ยอม
走るより飛ぶ方が早いよ。
โอ้ยต้องเก็บรองเท้าบูท
走るより飛ぶ方が早いよ。
เฮ้ยลงน้ำทำไมเนี่ย
おっ。
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้า ทันทันโอเค
走るより飛ぶ方が早いよ。
ข้ามไอเทมไปไม่เป็นไรแต่อย่าข้ามเหรียญก็พอ เอาลงไปว่ายน้ำอีกแล้ว เฮ้ยต้องไปทางนี้ โอ้โห พี่เกเขาเล่นให้ปีนภูเขา
足元に気をつけて。おっ。ふわっ。うん。
เฮ้ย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 
よいしょ。ほっ。うん。
เอ้ย ไอ้บ้าเอ้ยล่วง
ほっ。
เอ้าเฮ้ยบินเออเออโอเค เอ้ยหลุมดำ เวน ผมเกลียดหลุมดำ ไม่เป็นไรหรอกมั้ง30,000แหละ30,000 27,000ไป อันนี้อาจจะเป็นอันสุดท้ายแล้วก็ได้
走るより飛ぶ方が早いよ。
โอ้ยว่ายน้ำอีกแล้ว
ほっ。
เหนื่อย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 
ほっ。やっほー。ほっ。
พอมีโอ้โห เอ้ยเฮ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 ้ย เก็บโอเค เข้าวง แจมแจ๋ว
ふわっ。
ไปไหนต่อทางนี้ โอเค เก็บเหรียญได้ เฮ้ยเหรียญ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 30,000ไม่เป็นไร ขอแค่ได้พรมั่นเจมก็พอใจแล้ว ไม่ได้กดอันนี้ แล้วก็ขอดูร้านค้ากิจกรรมหน่อยละกัน แรกเลยของขัดเกลา